แบบฝึกหัดบทที่ 5 มี 2 ข้อนะคะ เรามาทำไปด้วยกันค่ะ ข้อแรก นี่คือรายการคำเชิงลบ ใช้เวลา 2-3 นาที ระบุคำที่กระตุ้นอารมณ์คุณ พูดออกมาดังๆว่า ฉัน จุดๆๆ ถ้าคุณพูดแล้วอารมณ์ไม่ขึ้น ลองพูดคำต่อไป แล้วเขียนคำที่คุณไม่ชอบหรือมีปฏิกิริยา ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคำนี้กระตุ้นอารมณ์คุณหรือไม่ ให้หลับตาสัก1 นาที และจดจ่ออยู่กับคำนี้ พูดออกมาดังๆ 2-3 ครั้ง แล้วถามตัวเองว่า รู้สึกอย่างไร ถ้าคนที่คุณเคารพเรียกคุณด้วยคำคำนี้ ถ้าคุณโกรธหรือหัวเสีย ให้เขียนคำนี้ลงไป จากนั้นก็ลองคิดคำที่ไม่ได้อยู่ในรายการนี้ ซึ่งผลักดันชีวิตคุณหรือสร้างความเจ็บปวดให้คุณ มาเริ่มกันเลยนะคะ ลิสต์คำต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพูดว่าฉันจุดๆๆ แล้วเราก็ลองมาสำรวจกันค่ะ ถ้ามีคำที่คุณไม่ชอบหรือมีแรงต้านในใจอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็จดออกมานะคะ เตรียมปากกาแล้วก็สมุดให้พร้อมอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ เริ่มนะคะ ฉันโลภมาก ฉันปลิ้นปล้อน ฉันขี้เหนียว ฉันน่ารำคาญ ฉันน่ารังเกียจ ฉันขี้หึง ฉันอาฆาต ฉันเจ้ากี้เจ้าการ ฉันขี้หวง ฉันตัวแสบ ฉันอ่อนแอ ฉันร้ายกาจ ฉันเชย ฉันเจ้าระเบียบ ฉันเสือผู้หญิง ฉันขี้โมโห ฉันมีลับลมคมใน ฉันกาฝาก ฉันขี้เมา ฉันโง่เง่า ฉันปัญญาอ่อน ฉันน่ากลัว ฉันไร้สติ ฉันมาโซคิสต์ ฉันอะนอเร็กเซีย ฉันบูลิเมีย ฉันปลายแถว ฉันไร้จรรยาบรรณ ฉันหมกมุ่น ฉันเย็นชา ฉันแข็งทื่อ ฉันอันธพาล ฉันบ้าอำนาจ ฉันผู้ถูกกระทำ หรือว่าฉันเป็นเหยื่อ ฉันผู้กระทำ ฉันหลงตัวเอง ฉันยกตนข่มท่าน ฉันตัวตลก ฉันเจ้าอารมณ์ ฉันขี้โม้ ฉันน่าเกลียด ฉันเลอะเทอะ ฉันปากมาก ฉันปากโทรโข่ง ฉันก้าวร้าว ฉันยอมคน ฉันหมาหัวเน่า ฉันเงอะงะ ฉันขี้ขลาด ฉันซื่อบื้อ ฉันเสแสร้ง ฉันน่ารำคาญ ฉันเสล่อ ฉันป่าเถื่อน ฉันตายด้าน ฉันทึ่ม ฉันสะเพร่า ฉันชักช้า ฉันงุ่มง่าม ฉันขี้เกียจ ฉันฉวยโอกาส ฉันเอาเปรียบ ฉันทรยศ ฉันปลิ้นปล้อน ฉันอ่อนหัด ฉันขี้นินทา ฉันหยิ่ง ฉันสิ้นคิด ฉันกะโปโล ฉันแพศยา ฉันปากตลาด ฉันหน้าตัวเมีย ฉันขุดทอง ฉันฮอร์โมนแปรปรวน ฉันโหดร้าย ฉันตายด้าน ฉันน่าสะพรึงกลัว ฉันตัวอันตราย ฉันฉุนเฉียว ฉันวิตถาร ฉันวิกลจริต ฉันขัดสน ฉันสูบเลือดสูบเนื้อ ฉันกวนประสาท ฉันใจดำ ฉันแก้ตัว ฉันเกลียดผู้ชาย ฉันเศร้า ฉันเปราะบาง ฉันไร้เรี่ยวแรง ฉันจืดชืด ฉันไม่มีน้ำยา ฉันเด็กไม่รู้จักโต ฉันประสาท ฉันอวดเก่ง ฉันขี้งก ฉันสาวทึนทึก ฉันกะหรี่ ฉันตีสองหน้า ฉันชอบตัดสิน ฉันปลิ้นปล้อน ฉันตื้นเขิน ฉันดุร้าย ฉันไร้สมอง ฉันเลินเล่อ ฉันสำออย ฉันลวงโลก ฉันซื้อรัก ฉันแมวขโมย ฉันจองเวร ฉันถือตัว ฉันชิงดีชิงเด่น ฉันหิวอำนาจ ฉันฟุ่มเฟือย ฉันสติไม่ดี ฉันตัวซวย ฉันหัวดื้อ ฉันขยะสังคม ฉันวิตกจริต ฉันจมปลัก ฉันตัวยุ่ง ฉันเกลียดผู้หญิง ฉันซาดิส ฉันคุ้ยแคะ ฉันขี้แพ้ ฉันไร้ค่า ฉันล้มเหลว ฉันขี้อิจฉา ฉันชอบจับผิด ฉันปวกเปียก ฉันประมาท ฉันขายหน้า ฉันลามก ฉันขมขื่น ฉันไร้ยางอาย ฉันไม่ยืดหยุ่น ฉันคร่ำครึ ฉันเฉยเมย ฉันเก็บตัว ฉันไร้วิญญาณ ฉันไร้หัวใจ ฉันเก่าเก็บ ฉันอมพนำ ฉันคับแค้นใจ ฉันเหยียดสีผิว ฉันหูตามืดมัว ฉันหัวสูง ฉันอวดรวย ฉันเกย์ ฉันครอบงำ ฉันทุจริต ฉันเลว ฉันโง่เขลา ฉันหัวขโมย ฉันขี้โกง ฉันเจ้าเล่ห์ ฉันวางอำนาจ ฉันไร้ระดับ ฉันเสสวะ ฉันเสแสร้ง ฉันสมรู้ร่วมคิด ฉันบ้าดารา ฉันขี้ระแวง ฉันซึมเศร้า ฉันสิ้นหวัง ฉันไม่ดีพอ ฉันขอทาน ฉันขี้บ่น ฉันรักคนยาก ฉันบ้าพลัง ฉันสอดรู้สอดเห็น ฉันจุ้นจ้าน ฉันติดดี ฉันรู้ไปหมด ฉันคิดอกุศล ฉันเพี้ยน ฉันไร้ประโยชน์ ฉันชนชั้นกลาง ฉันหัวแข็ง ฉันอดกลั้น ฉันหักหลัง ฉันเป็นรอง ฉันชอบทำลาย ฉันสมองทึบ ฉันไม่ลดราวาศอก ฉันใจร้อน ฉันพูดไร้สาระ ฉันเลสเบี้ยน ฉันชอบทำร้ายตัวเอง ฉันโหดเหี้ยม ฉันหงุดหงิดง่าย ฉันดื้อด้าน ฉันไร้รสนิยม ฉันน่าเบื่อ ฉันไร้ชีวิตชีวา ฉันว่างเปล่า ฉันจอมวายร้าย ฉันน่าหัวเราะ ฉันน่าเวทนา ฉันน่ารำคาญ จบแบบฝึกหัดแรกนะคะ รายการเหล่านี้คือคำเชิงลบเนาะ ที่บอกว่าให้คุณพูดออกมาดังๆ แล้วดูว่ามันกระตุ้นอารมณ์คุณได้ไหมนะคะ ขอคั่นนิดนึงก่อนที่เราจะไปอ่านข้อที่2 จริงๆแล้วอ่ะ คำพูดมันจะเป็นจริงเมื่อเราพูดเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น แบบฝึกหัดที่จะทำให้เราสำรวจเข้าไปในใจของเราค่ะ พอเราได้ลอง เปิดเผย สิ่งที่แท้จริงของใจแล้วนะคะ จดไว้ว่าคำไหนมันมีอิทธิพล แล้วกำหนดจิตกำหนดใจเลยว่า ขอไม่รับคำลบเหล่านี้หมายถึงเราจะพัฒนาตัวเองให้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะว่า ในการเยียวยาที่เป็น affirmation ในเชิงบวก เช่น positive affirmation น่ะ เราก็จะไม่พูดคำเชิงลบเลย เพื่อที่จะไม่พูดเลย ไม่นึกถึงเลย ไม่เป็นเลย แต่ทีนี้การหันกลับมาสำรวจเงาหรือคำเหล่านี้ เพื่อที่จะ อันนี้ในมุมของผู้อ่านของเราเองที่เราวิเคราะห์นะ เพื่อที่เราจะได้มาดูว่า เรายังติดตรงไหน ขอแบ่งปันนิดนึงว่าอย่างของตัวเราเองนะคะ คำที่ติดเนี่ย ก็จะมีอย่างเช่น คำว่าหัวดื้อ นี้นะคะ เป็นต้น หรือว่าคำว่าประมาทอะไรเงี้ย คือฟังแล้วมันยังมี สิ่งที่อยู่ในใจของเรานะคะ ว่า แบบเรายังมีแรงต้านอยู่ภายในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอีกคำหนึ่งที่เพิ่งได้รับมาก็คือ มีคนบอกเราว่า อย่าปกป้องตัวเองเพราะฉะนั้นคำว่าปกป้องตัวเองอ่ะมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งคำมันไม่ถึงกับเป็นเชิงลบเนาะแต่ว่ามันเป็นคำที่มีคนมาสะท้อนแล้วให้เราเห็นว่า มันเกิดอะไรขึ้นภายในใจของเราเพราะว่าเราอ่ะปฏิเสธเขาว่าเฮ้ยเราไม่ได้ปกป้องตัวเองซะหน่อยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งนั้นมันนำพาให้เราไปเห็นว่าเออว่ะถ้าเราไม่ปกป้องตัวเองอ่ะ เราจะเมตตากว่าเนี้ย แต่สิ่งที่เราแสดงออกไปอ่ะด้วยความร้อนรุ่มสิ่งที่เราแสดงออกไปด้วยยังไม่ใช่สภาวะเมตตาและสงบสุขอ่ะ มันคือเรายังมีสิ่งที่เราจะแก้ตัวมันยังมีสิ่งที่เราเร่าร้อนและปกป้องตัวเองจริงๆและการยอมรับจุดเนี้ยมันทำให้เราไปเห็นว่าตัว trigger point หรือจุดที่มันกระตุ้นเราได้คืออะไรของเราก็คือ สภาวะเสียงดังหรือเวลาที่มีเหมือนรู้สึกเหมือนถูกกล่าวโทษหรือเหมือนเราทำผิดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราปกป้องตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งมันกลายเป็นว่าการที่เรายอมรับสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราเห็น สิ่งจริงแท้ภายในใจของเรา โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวข้อที่2นะคะเดี๋ยวจะมาอ่านแบบฝึกหัดข้อที่2ในบทที่5กันต่อ ข้อ2จินตนาการว่ามีคนเขียนบทความเกี่ยวกับคุณ ลงหนังสือพิมพ์ บอกสิ่งที่คุณไม่อยากให้ถูกพูดถึงมา5อย่าง และเขียนลงไป คราวนี้ก็บอกสิ่งที่คุณไม่สนใจว่าจะมีใครพูดถึงคุณหรือไม่ มา5อย่าง คำถามคือ 5อย่างแรกจริงและ5อย่างหลังไม่จริงใช่ไหม หรือครอบครัวและเพื่อนๆคุณช่วยคุณตัดสินว่า5อย่างแรกเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง คุณจึงไม่อยากให้ใครพูดถึง เราต้องเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำเหล่านี้ เราจึงจะเรียกคุณสมบัติในตัวคุณที่คุณทอดทิ้งกลับมาได้ เขียนคำตัดสินที่คุณมีต่อคำเหล่านี้ คุณระบุได้ไหมว่าเมื่อไรที่คุณตัดสิน หรือคุณได้คำตัดสินจากใคร ใช่พ่อแม่หรือคนอื่นๆในครอบครัวหรือเปล่า จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดข้อที่2 ต่อไปจะเป็นสิ่งที่เราวิเคราะห์ตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีกระดาษสมุดอยากทำงานต่อก็ปิดไปเลยค่ะ ไปทำงานกับตัวเองได้เลย แต่ถ้าเกิดใครว่ายังอยากฟังการแบ่งปันประสบการณ์จากเราเนาะ ก็คือตะกี้เราบอกว่าคำที่ยังติดขึ้นมาตะกี้เลยเนาะ คือคำว่าหัวดื้อ อย่างคำว่าดื้อเนี่ย ก็คือถ้ามีคนเขียนบทความเกี่ยวกับตัวเราอะลงไป เราไม่อยากเป่าประกาศ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราดื้อ แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อที่มันเป็นจริง แล้วข้อเนี้ย ทำไมเราถึงไม่อยากให้โลกรู้ล่ะ แล้ว สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราทอดทิ้งว่าดื้อ แล้วคำตัดสินเนี้ย ใครเป็นคนบอก ใช่คนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดไหม ของเราก็คือแม่บอก อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะสืบสาวราวเรื่องไปให้เห็นว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราไม่ซื้อคำเนี้ย เช่น เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้ดื้อ แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะแสดงความเป็นตัวเอง แต่ก่อนหน้านี้เรากดทับสิ่งที่ตัวเองคิดเห็นเอาไว้ พอเรามีความคิดเห็นต่าง หรือว่ามันไม่ตรงกันกับที่เขาคาดหวัง หรือเขาวาดฝันไว้ มันแค่ไม่ถูกใจเขา แต่มันไม่ได้หมายความว่าการที่เราคิดต่างกันน่ะ เราจะดื้อ นิยามคำว่าดื้อของเราอ่ะ มันไม่ได้ลบ แล้วมันก็คือเราอ่ะก็ผ่านการเรียนรู้มาหลายๆหลายๆช่องทาง แล้วก็มีอาจารย์ของคณะจิตวิทยาจิตบำบัด หรือว่าผู้ที่ศึกษาด้านเนี้ย เขาบอกว่าการที่เราอ่ะยอมเหมือนปกปิดตัวเอง หรือว่าไม่ได้แสดงความเป็นตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่น หรือว่า people pleaser อะไรอย่างเงี้ย หรือกระทั่งตอนเด็กๆอ่ะที่เราอ่ะไม่เคย รู้เลยว่าเราชอบอะไรเพราะว่าเราอะแค่ต้องทำเพื่อให้แม่ดีใจแม่ภูมิใจหรือคนที่เลี้ยงเราอะเขายิ้มเขามีความสุขจากสิ่งที่เราแบบเหมือนกับสามารถที่จะทำให้เขาสบายใจได้เงี้ย มันคือเราไป please เขาโดยที่เราไม่เคยรู้ความต้องการของเราว่าเราอยากจะทำอะไรไหมเราแค่เห็นเขายิ้มเขามีความสุขเวลาเราทำสิ่งนี้สำเร็จเวลาเราทำอะไรได้ดีอะเราก็เลือกทำสิ่งเหล่านั้น โดยที่เราอะ ปิดกั้น สิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆหรือว่าไม่เคยได้คิดเลยว่าแท้จริงแล้วอะเราชอบจะเป็นอะไรหรือว่าเรามี นิสัยใจคอหรือความเห็นอย่างไรเพราะว่าเรา เป็นเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กดีอะที่ถูกสอนว่าให้เป็นเด็กดีอะเชื่อฟังอะไรเงี้ย เราอะ เคยไม่ชอบคุณสมบัตินี้ว่าทำไมเราถึง ไม่เป็นตัวเองขึ้นมา แต่ว่าอาจารย์อะเขาพูดให้เราอะรักคุณสมบัตินี้ขึ้นมาว่า แบบ เรารู้ไหมว่า เนี่ยคือความฉลาดของเด็กคนนึงนะ ที่จะต้องเอาตัวรอดอะ เราแบบว่าเฮ้ยคำนี้แม่งแบบว่า ความฉลาดของเราที่เราจะต้องเอาตัวรอดในตอนนั้นที่เราเด็กอะถ้าเราอะไม่ทำให้แม่รักเราอะยังไงล่ะอ้าวเขาไม่เลี้ยงดูทำไงอะไม่ขับรถพาไปส่งโรงเรียนทำไง ไม่หาข้าวปลาหาน้ำไม่กินตอนเด็กอะทำอะไรเองเป็นที่ไหนคิดเองอะไรเองอะคือเราเป็นเด็กแบบนั้นไงเด็กที่ไม่ได้ คิดเองได้อะ แล้วเราก็ต้อง follow เขาเพราะฉะนั้นการทำตามเขาให้เขาแฮปปี้แล้วเขาก็จะเลี้ยงดูเราดีอะ มันเป็นความฉลาดของเด็กคนหนึ่ง แต่โตถึงจุดหนึ่งอะมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเนาะที่เราจะต้องเริ่มเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว แล้วเขาก็จะปล่อยเราไม่ใช่การปล่อยปละละเลยแต่ว่าเป็นการที่ ให้อิสระกันและกันในการได้มีชีวิต ที่เราต่างเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองจริงๆอ่ะคือรับทั้งผิดรับทั้งชอบอ่ะความรับผิดชอบในชีวิตของเราอ่ะมันจะไม่ได้อยู่แค่ว่าพ่อแม่เลี้ยงดูมาไม่ดีหรืออะไรอ่ะแต่มันคือต่อให้พ่อแม่เลี้ยงดีขนาดไหนอ่ะจิตสำนึกในการที่เราจะดูแลชีวิตเราเองมันก็เป็นเรื่องของเรา หรือพ่อแม่จะเลี้ยงมาไม่ดียังไง เด็กมันก็จะดีได้พ่อแม่เลี้ยงมาดียังไงเด็กก็อาจไม่ดีได้คือสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเหตุปัจจัยเอื้อเดียวอ่ะมันจะมีหลายๆองค์ประกอบเยอะมาก ซึ่งการที่เรากล้าที่จะไปเห็นจุดที่เราไม่ค่อยชอบจุดด่างพร้อยบางอย่างในเราอ่ะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นข้อลบหรือว่าข้อเสียข้อแย่เลยอ่ะมันแค่ยังไม่ดีที่สุดและยังไม่สมบูรณ์แบบอ่ะ จุดนั้นน่ะก็เอามาทำงานต่อได้นะคะเพื่อที่จะทำให้สุดท้ายเราเห็นว่าเราก็มนุษย์คนนึงนี่หว่าแล้วเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในการเรียนรู้ของมนุษย์คนนึง ก็ฝอยมาอีก พักหนึ่งเลยนะคะ หวังว่าการแบ่งปันสิ่งนี้และการมาทำแบบฝึกหัดจะทำให้ทุกท่าน เห็นตัวเองมากขึ้นในอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ เก่งมากเลย ขอบคุณที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเข้าสู่บทที่ 6 นะคะ บทที่ 6 นะคะ หัวข้อก็คือ ฉันเป็นอย่างนั้น ก็หวังว่าบทที่ 5 ที่เรารู้จักเงามืด รู้จักตัวเอง ทุกคนจะได้รู้เข้าใจเห็นตัวเองมากขึ้นไปด้วยกัน สามารถที่จะคอมเมนต์ความคิดเห็นหรือว่าสอบถามอะไรไว้ได้ ถ้าเรามีประสบการณ์ที่เคยทำงานกับตัวเองผ่านอะไรมา แล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะคะ ก็มีถึง 10 บทก็ครึ่งทางแล้วนะคะ ไปต่อด้วยกันค่ะ